มา ตั้งโปรแกรมนะคะ กันเถอะตอนเช้านะฮะ สิบนาทีเท่านั้นเองนะคะ จบเพลงปาฏิหาริย์ใครที่ทำงานประจำก็ออกไปทำงานได้เลยด้วยใจเบิกบานนะลูกนะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ในทุกๆวันนะฮะ ทั้งวันด้วยนะ อืม สวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์ทุกคนครับ ใครนะคะที่วันนี้วันหยุดนะคะก็ตื่นเช้าอยู่แล้วเป็นเรื่องดีมากนะคะ ถ้าเรานอนเร็วเราจะตื่นเช้าได้อัตโนมัติ แล้วเราก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นได้เยอะมาก อย่างเช้ามาเนี่ยครูก็ จะพาทุกคนขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ใน เกือบทุกวันเลยนะคะ ก็คือพาขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เราเองก็ขอบคุณตั้งแต่เราลืมตาตื่นนะนะคะ แล้วก็ มานั่งสมาธินะคะ ได้ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละสอนพวกเราแล้วก็ไปดูในงานหน้าที่การงานว่าเออเรามีเพิ่มเติมอะไรได้บ้าง ขาดเหลืออะไรตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ จัดการ คือเรียกว่าประมาณสักเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยครูทำงานได้แบบว่า เยอะมากนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ทั้งการงานแล้วก็ การเจริญสติทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไปนะคะ วันนี้ ถ้าเราตั้งเป้านะคะว่าเราจะมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมแน่นอนฮะ ในแต่ละวันเราจะมีทั้งเรื่องราวลบและบวกเข้ามาในชีวิตเรา วันนี้ถ้าลูกเราดื้อแล้วเราตีลูก ถามว่า ลูกเราดื้อแล้วเราตีลูก เราตีเพื่อสั่งสอนหรือเราตีเพื่อระบายอารมณ์ บางครั้งการสั่งสอนนะคะ บางทีการพูดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า ลูกเราจะฟังนะ บางครั้งนะคะเขาถึงมีสุภาษิตว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ก็ตีซะจนนะฮะ อย่างครูเนี่ยก็จะใช้ไม้อ่อนก่อนในการสอนลูกนะคะ ตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมานะคะ ก็จะใช้ไม้นวม แต่เมื่อก่อนนี่ไม้แข็งเลยนะคะ ฟาดพับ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 เลยนะฮะ แต่ตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาเนี่ยก็เรียกว่า เลือกที่จะพูดดีๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ฟังเนี่ยเราก็ต้องมีการเตือนครั้งที่หนึ่ง เตือนครั้งที่สอง หรือจริงๆตอนนี้นะคะ กับลูกที่เป็นสิบครั้งนะฮะ แต่ว่าพอแล้วเขาไม่ฟังเนี่ยเราก็ต้องนะเชิญองค์เจตามาประทับนะคะ จัดการนะคะแล้วเขาก็จะเชื่อฟัง <laughs> คือ เออ นะคะ ตั้งเทคนิคการเลี้ยงลูกเนี่ยมันเราก็ต้อง เรียนรู้กันไปเนาะ เพราะว่าลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วลูกครูเนี่ยก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นเด็กดี ดีถึงดีมากๆอะนะฮะ แต่เราก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขานะฮะ แต่เราก็เชื่อว่าเขาสามารถ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้เขาเป็นนะฮะ คือการที่ถ้าวันแค่เขาดูแลตัวเองได้เราไม่ต้องการอะไรจากเขา เราแค่อยากให้เขาดูแลตัวเองได้ เพราะว่าเขาโตกันแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะก็จะมีความคาดหวัง แล้วก็ตั้งหวังกับลูกไว้เยอะมาก แล้วพ่อแม่บางคนก็เครียดนะคะ เครียดมากนะคะ ที่แบบว่าเออเลี้ยงลูกแล้วลูกไม่เป็น ไม่เป็นอย่างที่เราคิดสำหรับครูครูไม่มีความคาดหวังที่คิดว่าเขาจะต้องทำงานอะไร เออเขาจะต้องเลี้ยงดูเราไหมครูไม่มีเลยนะคะเขาขอแค่คุณสมบัติพื้นฐานนะคะคือการเป็นคนดีแล้วดูแลตัวเองได้ ถ้าเขาสามารถเป็นคนดีและดูแลตัวเองได้โอกาสที่เขาจะทำร้ายคนอื่นไม่มีนะแสดงว่าลูกครูจะเป็นเยาวชนคนหนึ่งจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ที่เกื้อกูลโลกได้เพราะว่าเขาเป็นคนดีดังนั้นเราจะไม่สร้างปัญหานะคะให้กับ โลกใบนี้นะคะแค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ครูดังนั้นครูตั้งเป้าน้อยมากนะคะใน ในการเอ่อ เลี้ยงลูกนะคะเพราะครูเชื่อว่าความดีจะชนะทุกสิ่งนะคะหลายคนอันนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ ครูเชื่อว่าเยอะนะคะคนจริงไหมจริงไหมอาพิมพ์มาหน่อยจริงไหมว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยพยายามอยู่ในแดนบวกแต่ลูกดูดื้อเหลือเกินอ้อนเหลือเกินอะไรเงี้ยครูเข้าใจนะเออครูเข้าใจนะคะครูเข้าใจมากๆบางทีก็ต้องใช้ไม้อ่อนบางทีก็ต้องใช้ไม้แข็งอ่ะก็ว่ากันไปเราไม่มีเจตนาจะฆ่าลูกเราอยู่แล้วครูเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะเพราะแม่ทุกคนรักลูกที่สุดนะคะแต่การสอนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะดังนั้นเราไม่ได้คาดหวังกับเขาขอแค่เขาเป็นคนดีขอแค่เขามีความสุขเราพอใจละนะคะอะไรที่ลูกผิดเราอยู่ในกฎจักรวาลเรามีการตักเตือนแล้วตีได้นะคะตีได้นะคะ คนที่ตีลูกเนี่ย ถ้าคนที่รักลูกจริงๆนะครูเชื่อว่าเราตีลูกไปลูกเจ็บกายค่ะแต่เราเนี่ยโคตรเจ็บใจเลยจริงป่ะเออเราเนี่ยโคตรเสียใจเลยดังนั้นเราก็บอกเหตุผลเขานะคะว่าเราทำเพราะอะไรอย่างครูเนี่ยคือก็จะเตือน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 จนวันหนึ่งที่เขาแบบโอเค มันเกินสิบแล้วเราก็ต้องจัดการนะฮะเออจัดการ บางทีเราอาจจะพูดด้วยคำพูดใช้คำพูดก่อนครูจะใช้คำพูดก่อนแล้วเวลาเราพูดกับลูกด้วยความที่ลูกไม่เชื่อฟังเราเนี่ยเราก็จะเอ่อ มีการที่เราพูดไปเราก็เสียใจเนาะเราก็ร้องไห้ลูกเราก็จะแบบว่าเออบางคนก็คิดได้นะคะลูกก็คิดได้นะคะถ้าเห็นแม่น้ำตาไหลก็จะแบบว่าเออคิดได้นะคะใช้ลูกน้ำตานะคะใช้ลูกน้ำตามาก่อนไม้นะคะดังนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นเจ๊ตาเมื่อก่อนนะคะเอะอะซัดเอะอะซัดเลยเห็นไหม ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ครูจะบอกเราคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะดูจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตในกับครอบครัวเลยปกตินะคะลูกครูเนี่ยนะคะ กลัวไปหมดเลยนะคะ คือถ้าทำอะไรผิดครั้งนึงนี่มองหน้าครูก่อนเอ้ยแม่กูจะตีกูไหมนะคะเพราะปกติหนึ่งครั้งก็ซัดเลยจ้าลูกเดินไปหกล้มซัดเลยฮะมึงเดินยังไงให้ล้มนะคะนั่นคือองค์เจตาประทับนะคะตั้งแต่สมัยก่อนนะคะแต่พอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นสิบยี่สิบเป็นร้อยนะฮะยังไม่ตีเลยบางทีนะฮะมันก็ไม่ดีเสมอไปนะบางทีเราก็ต้องพิจารณานะฮะแต่เราสามารถชนะอารมณ์เราได้เพราะว่าเราตั้งโปรแกรมด้านดีนั่นเองเราพยายามตีบวกทุกอย่างนะฮะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่า เราเฝ้าสังเกตพฤติกรรมอารมณ์ของแต่ละคนแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตในแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกเนี่ยเราจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคาดหวัง เราตั้งโปรแกรมตัวเราแต่เราไปคาดหวังกับคนอื่นเรามักจะผิดหวังทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย เรามีหน้าที่แค่เตือนด้วยความรักและปล่อยค่ะเขาจะทำไม่ทำเฝ้าดู เตือนค่ะเขาจะทำไม่ทำช่างเขาเฝ้าดูตัวเขาเป็นของเขา เราไม่สามารถที่ทั้งตัวและใจของเขาเป็นของเขาเราไม่สามารถรู้ทุกอย่างที่เขาคิดได้เราเชื่อว่าเราก็แค่พูดว่าเราเรารักนะเราจึงตั้งใจให้เรารักนะเราจึงตั้งใจบอกนั่นคือสิ่งที่ครูพูดนะคะกับลูกครูกับครอบครัวของครูว่าทุกวันนี้ ครูทำให้ทุกคนกินอิ่มนอนหลับแล้วมันหมดหน้าที่ครูแล้วที่เหลือต้องบริหารจัดการเองชีวิตใครก็ชีวิตมันครูทำหน้าที่ของความเป็นพี่ความเป็นแม่ความเป็นลูกได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับการเป็นมนุษย์คนหนึ่งมันเกินเป้า มากกว่าความฝันของทุกๆคนในครอบครัวของครูเขาไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะได้อะไรกันขนาดนี้นะคะแต่ครูทำให้เขาเกินฝันแล้วดังนั้นเนี่ยที่เหลือเขาต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเขาเอง เห็นไหม นั่นคือสิ่งที่ครูเองตั้งโปรแกรมกับตัวครูว่าครูจะทำให้ครอบครัวครูมีอะไรวันนี้ครูอยากให้พวกเรา reset โปรแกรมด้วยกันนะคะกับครอบครัวนะคะไม่ได้ตั้งเป้า เพื่อให้ครอบครัวเปลี่ยนไปกับเราแต่ตั้งเป้าว่าเราจะทำอะไรเพื่อครอบครัว อ่ะพิมพ์บอกครูมา คุณจะตั้งเป้าทำอะไรให้กับครอบครัวคุณนะคะวันนี้ ทุกครั้งที่เรานึกถึงเป้าหมายแล้วเป้าหมายมันมีพลังเพราะว่ามันมีคนที่เรารักอยู่ด้วยเช่น ขอบคุณบ้านของแม่ฉันนะฉันได้สร้างบ้านให้กับแม่ฉันเรียบร้อยแล้ว แม่ฉันมีความสุขมีรถที่ชอบมีเงินเดือนที่ดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากกินอะไรก็กิน ขอบคุณแม่ด้วยที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อรับผลลัพธ์ที่เราได้สร้าง ขอบคุณแม่ที่เป็นต้นแบบ แห่งผู้หญิงแกร่ง คนดีศรีอยุธยานะคะให้เราได้เห็นว่าการเป็นคนดีการอดทน การฟันฝ่าทุกอย่าง ความสตรองมันเป็นเช่นไร ขอบคุณพ่อด้วยนะที่ให้กำเนิดเรามาขอบคุณพ่อที่คอยมอบความรักความห่วงใยมาให้กับเราตลอดเวลา ขอบคุณบ้านของพ่อที่เรา ซื้อให้พ่อ ที่เรากำลังจะซื้อให้พ่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีนะคะก็บอกว่าที่เรากำลังจะตั้งเป้าหมายเนี่ยจะซื้อให้พ่อ เรารู้เลยว่าพ่อจะมีความสุขมากที่ได้ของชิ้นนี้ไปจากเราเราจะซื้อรถส่วนตัวให้กับพ่อเพราะมันคือความฝันของพ่อ เรารู้สึกอิ่มเต็มในหัวใจที่เรากำลังจะทำความฝันนี้ เราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแต่เรากลับรู้สึกมีพลังในการทำขอบคุณบ้านสมบัติมากมายที่เราเตรียมไว้ให้กับลูกของเรา ลูกเราจะเป็นลูกที่โชคดีที่สุดที่มีเราแม้เราจากไปจากโลกใบนี้แล้วเราจะสร้าง สมบัติให้เขาได้ใช้ด้วยความกตัญญูรู้คุณให้เขาได้รู้คุณค่าในสิ่งที่แม่เขาทำมาให้เขาได้เจริญเติบโตเป็นคนดีของโลกใบนี้ ขอบคุณแฟนที่น่ารักที่ถ้าวันหนึ่งเราต้องจากไปจากโลกใบนี้แล้วเขาสามารถทำหน้าที่แทนเราได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเราไปแบบไร้กังวล เราได้สร้างทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญมากกว่านั้นทั้งครอบครัวของเราใช้ความสุขใช้ความรัก ในการนำทาง ขอบคุณจริงๆที่ฉันได้เกิดมาในครอบครัว ที่ถึงแม้จะยากจนแต่ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความจนมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการสู้ชีวิตการอดทนอดกลั้น การโดนโดน ฝึกฝนวิทยายุทธมา คือเจออะไรก็ทำให้เราเป็นคนที่ไม่กลัวเพราะว่าเราฝึกมาเยอะเนาะเออ ขอบคุณที่ความจนที่สอนให้เรารู้คุณค่าของการใช้เงิน ขอบคุณความจนที่ทำให้ให้เราได้ได้ลุกขึ้นมาเป็นคนดีและเชื่อว่าการทำความดีวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา ขอบคุณปู่ย่าตายายครอบครัวทุกคนที่ ทำให้เราเห็นว่าเราควรจะเลือกเป็นคนแบบไหน เราควรจะทำความดีต่อไปหรืออย่างไรขอบคุณ ยายครูมากๆเลยนะคะที่ตอนนี้อยู่บนฟ้าคงจะมีความสุขมากที่เห็นหลานคนหนึ่งนะฮะได้ทำความดียิ่งใหญ่ทุกๆวันในการช่วยเหลือผู้คน ขอบคุณยายที่สอนครูให้รู้ผิดชอบชั่วดีให้ครูเกรงกลัวต่อบาปตั้งแต่เด็กให้ครูเป็นคนซื่อสัตย์ คำสอนของยายไม่เคยหายไปไหนนะแต่อยู่ในหัวใจของครูตลอดเวลาขอบคุณยายมากๆเลยถึงแม้ว่าครูจะทำสำเร็จไม่ทันนะคะไม่ทันยายนะคะแต่ครูเชื่อว่าถ้ายายมองครูมาจากบนฟ้าครูคงยายคงจะดีใจมากที่มีคนอย่างครูเป็นหลานนะฮะ ดังนั้นทุกความดีที่ครูทำทุกวันครูระลึกนึกถึงยายครูทุกวันนะถึงปู่ย่าตายายครูทุกคนนะคะที่เราได้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันถึงแม้จะเป็นครอบครัวที่เล็กๆอาจจะไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะถึงจะเป็นครอบครัวที่ ออกจะดูแบบว่าไม่ค่อยรักกันนะฮะแต่มันทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรามีครอบครัวเราจะรักษาสถาบันครอบครัวให้มีความสุขอย่างไร ครูเลือกที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุข เลือกที่จะอดทนอดกลั้นแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี่แหละค่ะจึงทำให้ครูตั้งโปรแกรมที่จะ อดทนอดกลั้นในการใช้ชีวิตครอบครัวใช้ความเข้าใจใช้ความรักในการอยู่ร่วมกัน ปกติที่ผ่านมาการใช้ชีวิตของครูเนี่ยเรียกว่า ไม่อดทนเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่มีความสุขแล้วเราจะไม่ทนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราถูกโปรแกรมตอนเด็กๆที่เราเห็นว่าเฮ้ยถ้าครอบครัวมีความรุนแรงหรือการทะเลาะกันแบบเนี้ยแปลว่าเขาไม่รักกัน แปลว่าเขาไม่รักกันนั่นนั่นเป็นการตีความผิดๆนะคะ การทะเลาะกันแปลว่าเอ่อไม่รักกัน การมีปัญหากันแปลว่าไม่รักกัน ฉันจะไม่ทำให้ครอบครัวฉันไม่มีความสุขและไม่รักกันดังนั้นฉันจะจบมัน เออ นั่นคือความหมายที่ครูตีมาตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าเวลาครูเห็นครอบครัวทะเลาะกันตีกันนะครูรู้สึกว่าเขาไม่รักกันนะเขาถึงตีกันเขาถึงทะเลาะกัน ดังนั้นครูไม่เคยอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นพ่อจ๋าแม่จ๋ากอดกันนอนกอดครูไม่มีนะคะ จำภาพไม่ได้เลยนะคะว่าพ่อแม่นอนกอดหรือหอมเราหรือเปล่าไม่มีภาพอยู่ในหัวเลยนะคะ แต่มันทำให้เรารู้ว่าเออเราจะทำยังไงทุกวันนี้ครูบอกรักพ่อบอกรักแม่บอกรักลูก นะคะบอกรักแฟน บอกรักทุกสรรพสิ่งทุกๆวัน ถ้าครูไม่เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดความสุขในชีวิตของครูคงจะไม่มีค่ะและกุญแจในทุกๆสิ่งของชีวิตคงไม่เปิดให้กับครูนะฮะเพราะ ครูไม่ใช้กุญแจแห่งความสุขในการเปิดทาง ครูเชื่อว่าพวกเราคงจะตื่นรู้และเข้าใจในคำสอนสั้นๆวันนี้นะคะอ่ะ ไปเดี๋ยวเรานั่งสมาธิกัน ใครที่จะไปทำงานนะคะหรือทำงานบ้านทำอะไรอยู่ก็ตามสบายได้เลยนะคะคุณนั่งแค่ช่วงเพลงปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่ ขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ครูขออวยพรให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะจงมีสติรู้เท่าทันตัวเองทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันขอให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราด้วยรักจากใจจากครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ